สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย vip นะครับฮานอย vip ของวันที่นะครับของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับฮานอย vip นี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจากประเทศเวียดนามนะออกเวลาหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อ่าแล้วก็มาเริ่มชมกันเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็ใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดสติ๊กเกอร์ส่งมาให้อาจารย์ด้วยก็ได้นะครับเป็นการทักทายกันนะครับอ่า เอา เข้าใหม่ อืม ครับ จืบอืม เด่นนะครับเด่นอะไรวันนี้ เด่นนะครับ เด่นสี่ห้าหกนะครับ สี่ห้าหกนะครับขอเน้นที่สี่ กับห้านะครับลองหกนะ <coughs> สี่ สี่แปดนะครับสี่แปด ห้าแปด สี่เก้าห้าเก้า สี่ศูนย์ ห้าศูนย์โอ้ ห้าศูนย์อยู่ไหนล่ะ อืม อืม สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สี่หนึ่งห้าหนึ่งโอ้มันไปแถวล่างเลยเอาใหม่ค่ะนี่เอามาดูชุดวินนะครับชุดวินนะครับอันนี้นะมันไม่พอมันตัวใหญ่ไป สี่ห้านะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับวินนะอ่าวินนะครับ ตามนี้นะครับ อ่าเราก็มาชม ตรงนี้สี่ห้าหกนะครับขอเน้นที่สี่กับห้านะครับขอฟันธงที่ห้าแล้วกันนะครับ ส่วนหกเป็นตัวรองนะ อันนี้สายเจาะนะครับสายเจาะนะ สี่แปดห้าแปดสี่เก้าห้าเก้า สี่ศูนย์ห้าศูนย์ สี่หนึ่งห้าหนึ่งอันนี้สายวินนะครับวินนะ ข้างล่างมันไม่พอเลยมาใส่ตรงนี้นะครับส่วนสายรูดก็มาดูสิคะนี่ สายรูดเนี่ยขอเน้นที่ห้านะ ลองสี่นะครับลองหกนะ อ่าลองหกอีกทีหนึ่งนะครับ ใครชอบตัวไหนก็จัดไป ขอเน้นที่ห้ากับสี่ลองหกนะครับประมาณนี้นะครับ ห้าสายเจาะเน้นที่ตรงไหนคะนี้ เน้นที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์กับหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ ศูนย์กับหนึ่งนะครับ อืมครับตามนี้นะครับ ชนชอบก็จัดชนไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปเน้นที่ห้าลูดนะครับอ่าหกก็ใครชอบก็จัดไปนะครับ ตามนี้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ วันนี้ คือทรงเฝ้าแต่เมื่อนี้ <laughs> เมื่อนี้ทรงเฝ้า <laughs> ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เพราะว่า ช้ามาจากที่ไหนแล้วมาเร่งจากตรงนี้ <laughs> เท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ